สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้ลุงนพได้มีโอกาสมาเที่ยวทำบุญไหว้พระที่วัดป่าภูผาสูงนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา วัดป่าภูผาสูงนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ที่ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวทำบุญไหว้พระ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ว่ากันว่าเป็นวัดที่มีสิ่งก่อสร้างสวยงาม แล้วก็มีธรรมชาติสวยงามครับ ไปชมพร้อมกับลุงนพเลยครับว่าจะสวยงามสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไปกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธากำลังทรัพย์ของเรานะครับ แล้วก็เขียนชื่อ นามสกุลลงบนผ้านะครับ ซึ่งผ้านี้จะพันรอบพระธาตุจอมผานะครับ ถอดรองเท้านำดอกไม้มาวางจุดธูปบูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพรพระบรมธาตุเจดีย์สีผาสูงหรือพระธาตุจอมผานะครับ ขึ้นมาชมบนฐานพระธาตุจอมผานะครับ เป็นกลีบดอกบัวสวยงามและมีอ่างบัวรอบๆมองมุมนี้สวยงามมากเลยนะครับ วิหารพุทธปรินิพพานนะครับ มาข้างในสีสันสดใส สวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มองเข้าไปเหมือนโบสถ์คริสต์ที่แบบมีกระจกใสๆ สีสันสดใสมาก งามอีกรูปแบบหนึ่งครับ พระปางสายญาตินะครับ สาธุพระแก้วมรกตจำลอง สาธุ
บูชาแผ่นทอง
ค่ะมียี่สิบบาทกับห้าสิบบาทค่ะ
สิบบาทกับห้าสิบบาทเนาะ
แผ่นใหญ่ห้าสิบ อะไรค่ะแล้วก็สติกเกอร์
นะครับ แผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็บูชาแผ่นทองครับ ตอนนี้จะขึ้นมาปิดทอง พระบาท พระปางสยาม
สาธุ พระพุทธปรินิพพานนี้แกะสลักจากหินทรายสีเขียวขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ หนัก เก้าร้อย ตัน สวยงามมากครับ ฝีมือการแกะสลัก
โอ้มีนกยูงด้วย นี่เป็นนกยูงนะครับเนี่ยนกยูงของทางวัด เป็นไก่ ไก่ ไก่ไก่ป่า ไก่ป่าใช่ไหมครับเนี่ย ไก่ป่าหรือไก่แจ้ธรรมดา แต่หูขาวตัวนั้นน่าจะเป็นไก่ป่าเนาะ เออ อ๋ออันนี้ก็ไก่แจ้ ผสม อืม เออ ถ้าไก่ป่านี่ต้องสังเกตหูขาวเนาะอันนี้ใส่หมวกได้เนาะทำไมเรียกว่าต้องถอดเลย ถอดก็ดีเนาะ ถอดจะโชว์หัวล้านด้วย เพื่อเคารพสถานที่นะครับต้องถอดรองเท้าแล้วก็ถอดหมวกด้วยครับ ขออนุญาตนะครับ
จะเข้าไปข้างบนใช่ไหม
ครับผม
ต้องไปกราบองค์หลวงเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมาแล้วก็จะมีทางเข้าเจดีย์ข้างๆ
อ๋ออ๋อด้านข้างนี้ใช่ไหมอ๋อไปตรงนี้ก่อนเนาะ โอเคครับ อ่า
ก็ไปกราบองค์หลวงปู่นะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นพ่อปู่โก
องค์หลวงปู่
อืมครับ พอดีเลยกำลัง มีปัญหาสุขภาพพอดีเลยผม ครับผมขอบคุณมากครับ
หลังจากไหว้ขอพรปู่ชีวกแล้วเราก็ขึ้นมาชม ต้นพระศรีมหาโพธิ์กันครับ ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่นำมาจากประเทศศรีลังกานะครับ ประดิษฐานณวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปต่อครับ ประตูพรหม ขึ้นไปข้างบนกันเลยครับ ขึ้นมาข้างบนแล้ว มองไปว้าวเลยครับ สวยงามมากเลยครับ อากาศเย็นสบายเลยครับ ลมพัดเย็นสบายเลย จุดนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปจะสวยงามมากเลยนะครับ ข้างบนนี้เป็นรูปหล่อของอดีตพระสังฆราชนะครับ มองเห็นวิวไกลสุดลูกหูลูกตา เห็นทิวเขาสวยงามครับ มุมนี้ก็สวย หอศิลป์ครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุครับ ลุงนพก็ได้กราบไหว้สักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ ไปต่อครับไปชมวิวต่อ มุมนี้ก็สวยครับ ว้าวได้เลยนะครับเนี่ย เป็นรูปหล่อของครูบาอาจารย์นะครับหลวงตามหาบัวและหลวงปู่ลีนะครับ มองเข้าไปภายในฝั่งวัดก็สวยนะครับ เห็นเจดีย์สวยงามมาก มองย้อนกลับไปสวยจริงๆครับ สวยทุกช็อตสวยทุกมุมเลย วัดป่าภูผาสูงนี้ สวยงามมากนะครับ น่ามาเที่ยวมาก ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันครับ
หลวงปู่เหรียญวรลาโภ หลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่เจี๊ยะ จุนนัทโท
สาธุ
บันไดดาวดึงนะครับ อันนี้เป็นทางลงนะครับ เราไปชมแล้วก็ต่อนะครับ ทางเข้าพระธาตุ พระธาตุจอมผาไปพระธาตุจอมผากัน
ทางลงไปพระธาตุจอมผานี้จะมีต้นจันผาแทรกอยู่เป็นระยะระยะนะครับ มองไปมุมนี้ก็สวยครับ ก่อนจะเข้าไปในพระธาตุจอมผานี้ต้องทำความสะอาดทั้งร่างกายและจิตใจก่อนนะครับ คือสมาทานศีลแปดแล้วก็ล้างหน้าล้างมือให้สะอาดนะครับ เดินเข้าไปภายในอุโมงค์ อุโมงค์นี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปภายใต้พระธาตุจอมผานะครับ ข้างๆอุโมงค์นี้จะมีรูปครูบาอาจารย์นะครับ จุดนี้เป็นจุดแลกเหรียญที่เราจะไปใส่บาตรพระเกจิอาจารย์หรือพระอริยสงฆ์นะครับ ก็แลกเหรียญตรงจุดนี้เลยนะครับ ขึ้นมาภายในอุโมงค์แล้วนะครับ สาธุ ไหว้ขอพรพระปรางห้ามสมุทรนะครับ สร้างจากหินทรายสีเขียว แกะสลักได้สวยสดงดงามมากครับ ลุงนพก็ใส่บาตรพระอริยสงฆ์ต่างๆนะครับ พระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์จะมารวมอยู่ในใต้พระธาตุจอมผานี้นะครับ สาธุ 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 วันนี้ลุงนพดีใจและมีความสุขมากที่ได้มาเที่ยวทำบุญกราบไหว้สักการะพระธาตุจอมผา ได้ใส่บาตรพระอริยสงฆ์ ได้ชมความงามวิวธรรมชาติที่สวยงามของวัดป่าภูผาสูง ท่านผู้รับชมมีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมรับชม จนจบคลิปไปพร้อมกับลุงนพ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงนพหน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ